System banging. Neighbors know the name as I see original, we changing the game. No limit, no rules, your vision we build from racing to classic, your vibe fulfilled.
Porschecayenne ตัวใหม่ล่าสุดเป็นตัวประกอบมาเล
No limit, no rules, your vision we build from racing to classic.
จัดหนักจัดเต็มในงบ 2 ล้านกว่า
One stop custom, the legend stays true.
นี่คือชุด sport package Tech Art แท้ตรงรุ่น
As I see, ride fresh every day.
เจอกันอีกหนึ่งคันครับ Porschecayenne ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ที่บอกเลยว่าเป็นตัวประกอบมาเลที่ซื้อมายังไงต้องใช้อย่างนั้น ไม่สามารถ config ของแต่งได้ วันนี้ครับ ลูกค้าจัดหนักจัดเต็มในงบ 2 ล้านกว่า แต่งบขนาดนี้คันนี้ที่หมดไปต้องพูดเลยนะครับว่าถ้าครบแบบคันนี้ไปทำที่อื่นนะ ผมบอกเลยนะ 3 ล้านไม่พอกับของที่ใส่เข้าไป อยากจะให้ชมความสวยความเนี้ยบว่า AZC Original ที่เดียวจบนะครับ ทั้งงานตกแต่งงานล้อแม็กยางงานเบรก งาน body สีตัวถังถ้าเป็นงานดัดแปลง ถ้าเป็นงานตกแต่งที่นี่ไม่เป็น 2 รองใครแน่นอนครับ list รายชื่อก่อนครับว่า 2 ล้านกว่ามีอะไรบ้างก่อนที่จะไปชมละเอียดละเอียดนะครับ เดี๋ยวไล่ฟังอันดับแรกที่คุณเห็นเนียนๆแบบนี้ สวยๆ แบบนี้ไม่ใช่ของเดิมนะครับ นี่คือชุดรอบคัน sport package สำหรับรถปี 2025 ตัวใหม่ล่าสุด สังเกตดีๆ ช่องจะโหดกว่าที่มาจากโรงงานนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปเจาะลึกกันนะฮะ ข้างล่างชุดแต่งนอกจากชุด sport design แล้ว ข้างล่างรอบคัน Tech Art แท้ตรงรุ่น ยังไม่หมดครับ มาดูฮะ ล้อลาย GT Turbo ล้อฟอร์แท้ขนาด 22 นิ้ว ยาง Pirelli สเปคตรงรุ่น โอ้โห อันนี้คือของที่ขายดีมาก ๆ และเกรดดีที่สุด มองไปข้างในครับ ของแต่งหลักล้าน เบรกคาร์บอนเซรามิกแท้ใหม่ตรงรุ่น นี่สเกิร์ตรอบคัน เป็นไงฮะ นี่ฮะ แล้วมาดูด้านหลังครับ ท่อ SWC แบรนด์เนมตรงรุ่น และที่เหลือมีอะไรบ้าง wrap ใสกันรอยรอบคัน J Car Wrap ที่นี่ครับ ฟิล์มกรองแสงรอบคันเซรามิกฟิล์มแท้ที่นี่อีกเช่นกัน เป็นไงครับ ครบขนาดนี้หล่อขนาดนี้ในงบประมาณเพียงแค่ 2 ล้านนิดๆ เดี๋ยวไปชมครับว่าหล่อแค่ไหนสวยแค่ไหน และที่สำคัญท่อตรงรุ่นต้องบอกก่อนนะ ผมเคยพูดไปในหลายคลิปแล้วนะครับสำหรับ Porschecayenne รุ่นนี้เป็นตัว SE แรงม้าสูง แต่ท่อไม่สามารถ config โรงงานได้ หรือไปซื้อตรงรุ่นหลายแสน คันนี้ไปฟังเสียงหล่อแค่ไหน สวยแค่ไหนไปชมครับ
We changing the game.
Pull in the garage, let the magic begin. From the body to the base, we polish the skin. Engines roar louder, exhaust pipes scream. Design your dream ride, living the dream. Azasi custom in the game.
เป็นไงครับ ความสวยแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะมาเจาะลึกครับว่าความสวยมีอะไรบ้าง นี่สิ่งที่อยากจะคุยเลย ต้องบอกก่อนนะครับว่า AZC Original เนี่ยผมไม่ใช่เป็นเพียงแค่ร้านล้อยาง ไม่ได้เป็นเพียงแค่ร้านจูน ไม่ได้เป็นเพียงแค่ร้านท่อหรือขายของตกแต่งนะครับ ที่นี่เป็นอู่สีครบวงจรนะครับ ใครที่เคยมาร้านผมอาจจะเห็นเพียงแค่ด้านนี้ ผมยังมีแผนกเรื่องของสีตัวถังแยกไปอีกหนึ่งแผนก เพราะฉะนั้นเราจะให้ชมสีของพอสนะครับต้องพูดเลย การพ่นสีในแนวของรถยุโรปเนี่ยผิวสีเขาจะมีความเฉพาะว่ามองแล้วนี่คือรถยุโรป เวลาเราทำสีเนี่ยนอกจากสีจะเหมือนแล้วนะครับ ชิ้นงานเนี่ยเข้ารูปแบบนี้ถ้าเราเห็นนะครับ เข้ารูปทุกมุมทุกจุด แต่สิ่งสำคัญคือสีจะต้องไม่เพี้ยน ปัญหาของอู่สีหรือปัญหาของร้านแต่งรถโดยทั่วไปเนี่ยเวลาทำชุดแต่ง part แบบนี้ต้องบอกเลยว่าชุด part เนี่ยร้านไหนก็สั่งได้ คนมีความรู้เรื่องอินเทอร์เน็ต คน search โซเชียลเก่งๆ สามารถที่จะหิ้วของพวกนี้เข้ามาเองก็ได้ แต่ที่นี่เรารับจบครับ คุณจะซื้อมาเองก็ได้ หรือคุณจะสั่งผมก็ได้ สิ่งที่คุณจะได้กลับไปคืออะไรฮะ นี่คุณดูสีไม่มีเพี้ยน แล้วผิวสีเนี่ยจะต้องดูเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าดูแล้วชิ้นกันชน ผิวแบบหนึ่งตัวรถผิวแบบหนึ่งออกมาผมกล้าพูดเลยนะ เรียกว่าเหมือนรถที่ถอยออกมาป้ายแดงจากโชว์รูมเลยทั้งด้านหน้าและด้านหลังลองดูครับ ความเนี้ยบการเข้ารูปเหลี่ยมสัน นี่คือสิ่งที่อยากนำเสนอ แต่คันนี้ความหล่อเขาไม่ได้เพียงแค่การจัดชุดหน้าหลัง จัดชุดรอบคันเป็นตัว sport package เท่านั้น นี่ด้านล่างชุดแต่งครึ่งล้านนะครับ Tech Art แท้ Tech Art เนี่ยเขามี 2 ตัวนะชุดแต่งแต่ผมเป็นคนที่ชอบชุดแต่งตัวนี้เพราะว่ารถผมเองก็ใส่ชุดแต่งอันนี้อยู่นะครับอย่างที่คุณเคยเห็นในคันสีเทาเห็นไหมนั่นรถผมเองก็เลยรู้สึกว่าแนะนำลูกค้าชุดนี้สวยลงตัวและที่สำคัญคือแท้ original อย่าลืมนะชุดแต่ง Tech Art สั่งที่ AZC ได้นะครับนี่รอบคันเห็นไหมด้านหน้าเขาจะมีนี่โอ้โหสวย ด้านข้างที่เราเห็นนี่มันไม่ใช่ของเดิมนะครับอันนี้คือของที่เปลี่ยนเข้าไปนะด้านข้างจะมีตรงนี้เนี่ยรู้เลยว่านี่คือ Tech Art หล่อมากด้านหลังก็จะมีตรงนี้เข้ามารับนี่ด้านหลังเห็นไหมครับมันจะรับและข้างล่างจะมี diffuser อันนี้คือ Tech Art หมด diffuser นี่หล่อมากแล้วดูงานสีผมเห็นไหมผมอยากให้ดูแบบอยากให้เห็นนะว่างานสีงานติดตั้งที่เนี่ยผมว่าผมเนี้ยบกว่าฝรั่งอีกนะท่อไม่ต้องพูดเยอะ SWC รู้อยู่แล้วตรงรุ่นใครที่ใช้รุ่นนี้นะครับซื้อของแต่งกันแพงๆเนี่ยอยากให้มา AZC นะแบรนด์นี้ผมแนะนำราคาเรียกว่าสมเหตุสมผลมากๆและแรงม้าเพิ่มเสียงดีเสียงแน่นปิดเปิดโหมดได้หล่อแล้วดูกันชนดูการเข้ารูปเนี้ยบมากแล้วในระหว่างที่ผมพูดถึงเรื่องตัวของสีเนี่ยคันนี้อย่างที่บอกนะครับที่เราเนี่ยเรามีงานบริการในเรื่องของ Car Detailing ด้วยคันนี้ wrap ใสกันรอยจาก J Car Wrap ความหนาที่ลูกค้าเลือกใช้คือเกรดสูงที่สุดคือ 225 ไมครอนเรียกว่ารับประกันกันไปเลยยาวๆคันนี้ลูกค้าเนี่ยใช้รถระดับนี้จริงๆเนี่ยคนถามเยอะนะว่านะตัว wrap ฟิล์มใสเนี่ยมันต้องหลักแสนเลยเหรอผมพูดราคาให้เลยครับตัวถูกจริงๆเราก็มีแต่ว่ารถสีขาวผมบอกเลยนะใครที่ไปเผลอซื้อของไม่ดีเนี่ยปีเดียวเหลืองทั้งคันเนี่ยโอ้โหลอกมาเละเทะเราเนี่ยลอกงานคือผมเป็นอู่สีนะต้องเข้าใจด้วย ผมเนี่ยลอกไอ้แบบงาน wrap ใสที่แบบทำกันมาเนี่ยขนาดหลักแสนนะยังเจอปัญหาเลยเอาง่ายๆรถลอกฟิล์มเนี่ยทั้งๆที่ผมแบบไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็นร้าน wrap ใสเนี่ยโอ้โหเละกันมาเยอะเละกันมาเยอะแล้วเวลามาซ่อมทำสีเนี่ยค่าใช้จ่ายสูงนะครับเราเจอมาเยอะเพราะเราเป็นอู่สีด้วยงั้นฝากด้วยว่างาน wrap ฟิล์มใสกันรอยเนี่ยผมเริ่มราคาให้เลยนะเอาแบบจับต้องได้แล้วก็คุณภาพดีเนี่ยต้องมีติดไม้ติดมือประมาณเลข4นะครับต่ำกว่านี้ต้องระวังนิดนึงเลข4ปีนี้เรามีมาให้แล้วกับของที่ราคาไม่สูงไม่ถึงครึ่งแสนแต่คุณภาพไปสู้ตัวหลักแสนได้ปีนี้เจคาแรปเราค่อนข้างที่จะบู๊เต็มที่นะครับบอกเลยว่าบู๊เต็มที่แต่เราสู้ในเรื่องของคุณภาพแล้วก็การบริการหลังการขายอันนี้ฝากด้วยนะครับปีนี้ผมเต็มที่จริงๆเรื่องฟิล์มกรองแสงตอนนี้ผมใช้อยู่ก็คือ3ยี่ห้อคือ1บาวฟุ้งโซลาการ์ดแล้วก็แบรนด์ใหม่ล่าสุดก็คือเอเวอรี่ต้องบอกเลยว่าเด็ดทุกตัวนะครับแต่ตอนนี้เอเวอรี่มาแรงนะต้องบอกนิดนึงมาแรงเป็นฟิล์มเซรามิกข้างนอกมืดเลยข้างนอกมืดเลยแต่ข้างในเวลามองออกเนี่ยต้องใสเคลียร์ขับรถกลางคืนต้องง่ายเข้าด่านต้องผ่านตลอดและทีเนี้ยที่พูดมานี่เท่าไหร่แล้วชุดแต่ง sport design เนี่ยผมบอกเลยนะร้านหรูๆร้านไฮโซเนี่ยเขาขายเป็นแท้เขาขายแบบโรงงานเขาขายแบบโอ้โห400,000นะผมขายนะครับไม่ข้าม200,000สามารถพูดได้เลยว่ากันชนแท้โรงงานนะอันนี้พูดได้นะถ้าจะโม้กันนะแต่จริงมันไม่ใช่หรอกมันเป็น OEM ออกมาแบบเนี้ยไม่ข้าม200,000ชุดแต่งรอบคันอันนี้แท้อยู่แล้วก็อยู่ประมาณครึ่งล้านล้อคุยเรื่องล้อหน่อยล้อนี่ลูกค้าใส่ไปก่อนหน้านี้แล้วลาย GT Turbo ดูก้านครับงานของผมนี่ก้านจะเรียวแข็งแรงฟอสแท้ชุดนี้พร้อมยางเนี่ยเมื่อก่อนขายกัน 200,000 กว่าเบิกห้าง 600,000 นะตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่แสนกว่าๆเท่านั้นตอนนี้ราคากำลังเร้าใจนะครับเพราะว่าบี้ราคาโอ้โหทุกร้านบี้กันหมดไปเอาของจีนของเกรดต่ำมาเยอะที่นี่ไม่ใช่ยังคงใช้ของเกรดที่ดีที่สุดอยู่เบรกด้านในคาร์บอนเซรามิกโอ้โหที่ขายเยอะมากอย่าลืมนะครับคาร์บอนเซรามิกแท้แบบนี้ผมเริ่มต้นตั้งแต่ครึ่งล้านขึ้นไปไปจนถึงประมาณ 800,000 ถ้าใครอยากได้ของแท้ของใหม่ทั้งหมดไม่ใช่ของถอดราคาเร้าใจประมาณเลข7อันนี้คือแท้ใหม่มีรับประกันส่วนใครอยากได้ของ used ของบิวมือ2ถามเราได้เริ่มต้นที่ 450,000 นะครับมีให้เลือกที่เนี่ยมีให้เลือกทุกราคาแล้วเวลาใส่ไปใส่ 400,000 เนี่ยจะให้ผมโปรโมท1 ล้านผมก็ทำให้ได้นะไม่ใช่ปัญหานะครับอยู่ที่ลูกค้าเลย
Neighbors know the name as I see original, we changing the game. No limit, no rules, your vision we build from racing to classic, your vibe fulfilled.
เป็นไงครับ ครบไหมคันนี้ งบประมาณขนาดนี้ได้ไหมฮะ ฝากด้วย AZC Original ปีนี้ในสาย Porsche ในสาย Porsche ผมเต็มที่แล้วจัดของดีไหมพวกคุณเนี่ย ในราคาที่ผมเลยว่าคุ้มค่าและเร้าใจมากๆ รถผมใช้รุ่นนี้อยู่แล้วนะครับ ผมใช้มา 3 gen แล้ว ยังไงเรื่องของ Cayenne เนี่ย ในส่วนของการตกแต่งนะครับ เราครบจริงๆ แล้วในเรื่องของการ service รถที่ปีลึกกว่านี้ ใครยังไม่มีร้านที่ฝากผีฝากไข้ใครที่ยังไม่มีร้านที่ไว้ใจในการ service รถ Porsche ฝาก 1 ร้านครับ AZC Original คุณจะแต่งใหม่ คุณจะแต่งหล่อคุณจะซ่อมสี คุณจะ service รถเปลี่ยนถ่ายของเหลว ที่นี่ที่เดียวจบครบวงจร ฝากรถของท่านไว้ที่ผมได้เลยนะครับ ฝากด้วยสงประภารอนเมืองโซนรังสิตนนทบุรี ดอนเมือง คุณมีร้านที่ดีแบบนี้อยู่ใกล้บ้านท่าน ส่วนใครอยู่ไกล คิดว่ามายากไม่ยากครับ ขึ้นทางด่วนลงด่านศรีสมาน ลงปั๊บเลี้ยวขวาเจอร้านผมเลย ที่นี่บอกเลยฮะ ถ้าคุยกับผมเสียงแข็งไปไม่ชอบติดต่อช่องทางโซเชียล เรามีพนักงานปากหวานน่ารัก ส่วนใครชอบแนวแบบชัดเจน โบ๊ะบะ จริงใจ คุยกับผมได้โดยตรง ทุกคันจบจากที่นี่ดูแลจนกว่าคุณจะพอใจฝากด้วยนะครับ กับร้านเล็กๆ ลูกค้าสายปอร์เช่ลองเข้ามาดูลองเข้ามาชิมครับ บอกเลยว่าประทับใจแน่นอน